วันนี้พามาดูที่พักที่ชาติตระการนะคะเผื่อเพื่อนๆจะมาเที่ยวภูสอยดาวหรือว่าจะลัดไปทางเมืองเลย หรือทางเพชรบูรณ์ผ่านทางนี้ก็มาพักกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านสิงห์ทองเกสเฮ้าส์ด้านหน้านะคะ ก็จะมีร้านชาบูบ้านฉันนะคะ เป็นชาบูพรีเมียมของอำเภอเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มาก็อยากให้แวะทานกันนะคะ บ้านพักมีทั้งหมดนะคะ มีอยู่ 12 หลังนะคะ แบ่งเป็นหลังที่เป็นสีหลังคาสีฟ้ากับสีเขียวอย่างละ6หลังนะคะ พักได้ 2 คนมีแอร์น้ำอุ่น Wi-Fi อะไรต่างๆ สะดวกสบายมากนะคะ มีที่จอดรถให้ไม่ลำบากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ สวยมากๆเลยนะคะในบรรยากาศยามเย็นนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาก็จะเป็นวิวทุ่งนาสวยๆนะคะ ให้ชมได้ยามเช้านะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ผ่านไปมาทางชาติตระการแล้วอยากหาที่พักก็ลองมาแวะพักดูนะคะนะที่นี่ก็จะมีพวก ร้านอาหารอะไรร้านกาแฟอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ